คนที่แบบหยอกครูแอนแหน่หยังครูแอนแหน่ล้อครูแอนแหน่ว่าอ้วนจั่งใดก็
แม่หญิง
บ่ต้องให้ครูแอนก็
หลอกผู้ใหญ่ว่าอ้วนแน่จอยนี่
มีความสนุกนะครับมี หยอกแหน่หยอกแหน่อิหยังหัวฟูหวีผมแหน่ครูแอนก็บ่เครียดว่าหยังนะครับอยากก็มักครูแอนหลายอย่างนะครับครูแอนก็แบบ เวลามีกิจกรรมอิหยังครูแอนก็มาบอกมาสอนมา
จ้าไปถ่ายรูปฉันเต้น
หลายอย่างถ่ายรูปถ่ายรูปอิหยังหลายอย่างครับ กล้องครูแอนก็ลางเทื่อกล้องลูกส่วนมากนี่ก็ถือว่าลางเทื่อก็ว่าเราดื้อเราหยังเรามึนเราก็ถือว่าขี้คร้านอิหยัง
ศูนย์ ศูนย์จักหน่อย
มันก็ฮักครูแอนคือเก่าเด้อครับอยากให้ครูแอนมีความสุขหลายๆ เข้าหลายๆเข้าหลายๆ
กูจะบอกแล้วกินหลายถอดแล้วอ้วนแล้ว
กินเธออ้วน
ดูแลตัวเอง
เศร้าเศร้า
เธอพี่
ดูแลตัวเองเยอะๆดูแลตัวเองหลายๆมีความมีความสุขกับงานที่ได้เฮ็ดแล้วก็ครูแอนไปแล้วก็ขอให้
มันจะไม่สุก
ครูแอนไปแล้วก็ขอให้มีความสุขหลายๆ
ย่อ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 
มีมีความสุขหลายๆมีรอยยิ้มกับงาน
ปวดขาแล้วนะนี่
มีความสุข ยิ้มรับสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่รับนะครับ
เกินไปแล้วได้สิริพร ฉันปวดขาแล้วเด้
ก็ สุดท้ายนี้ก็
ย่อย่อ
บ่มีหยังหลายครับอยากว่าฮักครูแอนหลายๆนะครับ
พอละไป
ไปแล้ว
ไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
ได้
สวัสดีค่ะ พูดภาษาไทยไม่ได้เหรอ
เลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครูแอนแอม
กูวันตุ้ย
ไม่ไม่ไม่เห็นครู ค่ะวันนี้พวกหนูนะคะ มีเพลงสำหรับครูแอนค่ะ แต่งตั้งแต่อยู่ต้นหนึ่งแล้วค่ะ
เห็นกูไหมน่ะ
หนึ่งสองสาม
สองสามจะทำอะไรก็ต้องแอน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 ทำอะไรก็ต้องแอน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 อีไม่ออกก็ต้องแอนแอนแอนเยี่ยมไม่ออกก็ต้องแอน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 เจ้าแหวเจ้าแหว สามสี่จะทำอะไรก็ต้องเจว
จะทำอะไรก็ต้องเจียวแหววเจียวแหววเจียวแหวว
เจว เจวกี้ไม่ออกก็ต้องเจว
เจียวแหววเจียวแหววเยี่ยวไม่ออกก็ต้องเจียวแหววเจียวแหวว
เจว เจวกี้ไม่ออกก็ต้องเจว เจว เจว
ตดไม่ออกก็ต้องเจียวแหวว
ต่อค่ะเยอะ
เข้ามาทำไม
เนี่ยจะไม่ได้ทำนะ
อยู่เอาบ้านค่ะอยู่บ้านอยู่บ้านอยู่
รีพร้อม รีพร้อมรีพร้อม รีพร้อมรอ รีพร้อม รีพร้อม รีพร้อมพร้อม เขามีคนเดียว พร้อมสามสี่ พร้อม ค่ะสำหรับวันนี้นะคะพวกหนูมี อย่าไปใกล้กล้องเลยคนดู
ใช่ค่ะพวกหนูมีความรู้สึกดีๆกับคุณแอนค่ะ วันนี้มีความรู้สึกดีๆจะมาเล่าให้คุณแอนฟังค่ะ
ตลกแล้ว
ค่ะ ความรู้สึกของพวกหนูนะคะหนูก็ถือเป็นตัวแทน
หนึ่งสองหนึ่งสองสาม
ตัวแทนของของมหนึ่งนะเอ้ยมสองมสองนะคะ ผู้หญิงแค่บางส่วนผู้อย่ามา
อีตู่จะถ่ายเล่น
และนะค่ะก็
เออมือต้องแก้มือ
ก็
อีตู่
ก็มีความรู้สึกดีๆกับคุณแอนค่ะ ถึงบางครั้งนะคะพวกหนูอาจจะพูดแรงๆออกไป พูด พูดแบบว่าพูดไม่ให้พูดไม่ให้ความเคารพกับคุณแอนก็ขอโทษด้วยนะคะให้คุณแอนอภัยให้พวกเราด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะครูแอนก็เป็นครูคนหนึ่งนะคะ ที่สั่งสอนพวกหนู
ตั้งแต่ครั้งที่เราจากกันแสนไกลเหตุและผลมากมายไม่เคยสำคัญเท่ากับความรู้สึกที่ใจของฉันนั้นเก็บให้เธอ แต่ละครั้งที่เราผ่านมาพบกันอาจบังเอิญได้ยินข่าวคราวของเธอนั่นคือความรู้สึกที่ดีที่ฉันคอยอยู่เสมอ ขอบฟ้าที่เรานั่งมองคราวนั้นยังมีความหมาย ต้นไม้ลำธารยังมองยิ่งคิดถึงเธอมากมาย ชีวิตที่มันขาดเธอวันนี้ยังเดินต่อไป แค่ได้คิดถึงก็เป็นสุขใจ หยิบเอาภาพที่เรากอดคอด้วยกันได้แต่ยิ้มกับมันด้วยความชื่นใจและก็ยังเสียดายกับการสูญเสียเธออยู่เรื่อยมา ได้ยินเสียงบทเพลงที่เธอชอบฟังและทุกครั้งก็ยังแอบมีน้ำตายิ่งเวลารู้สึกไม่มีไม่เหลือใครอยู่ตรงนี้ ขอบฟ้าที่เรานั่งมองคราวนั้นยังมีความหมาย ต้นไม้ลำธารยิ่งมองยิ่งคิดถึงเธอมากมาย ชีวิตที่มันขาดเธอวันนี้ยังเดินต่อไป แค่ได้คิดถึงก็เป็นสุขใจ ขอบฟ้าที่เรานั่งมองคราวนั้นยังมีความหมาย ต้นไม้ลำธารยิ่งมองยิ่งคิดถึงเธอมากมาย ชีวิตที่มันขาดเธอวันนี้ยังเดินต่อ